คิดว่าการทำใส่ของของใส่ให้คนหลงรักมีจริงไม่มีอะเพอเจอร์ ไม่มีจ้ะ ถ้ามันทำได้จริงนะกูเนี่ยคนแรกเลย ถ้ากูรู้ว่าเจ้าสัวมีลูกคนไหนกูจะทำใส่เขา จริงกูจะจับมาทำเมีย กูจะได้สบายไปทั้งชาติ มึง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 นึกตามความเป็นจริงอะถ้ามันทำของใส่ใครง่ายขนาดนั้นอะ มึงว่าจะไม่โดนกันเหรอกูถามแค่เนี้ย อีคนรวยๆจะเหลือเหรอ กูจะทำใส่ถ้ากูเจอป้าแก่คนหนึ่งนะแต่รวยเป็นพันล้านกูจะทำเสน่ห์ใส่เขา ทำไมกูต้องเลือกป้าแก่ เพราะว่าอีกไม่กี่ปีตาย มรดกจะได้ตกเป็นของกูกูจะให้มันเซ็นพินัยกรรมให้กู แต่เพียงผู้เดียว ลูกหลานมันไม่ต้องเอากูได้คนเดียว มึงว่าจริงไหมล่ะ ก็ถ้ามันทำได้จริงอ่ะ มึงต้องอยู่กับความจริงมึงต้องตื่นนะกูบอกก่อนชิบหาย ไม่ตื่น